เอาล่ะลงไปทุกคน มันได้เวลาฮีโร่แล้ว Ultimate Get Ready เอา เอาไอ้
เอาไม่เบน
แขนกู
ไม่เบนแขนมึงหักแล้ว
หักดังปอเลยแล้วกูสาวเหนียยังไงล่ะเนี่ย
เบนใจเย็นก่อนเบนเบนแขนมึงหัก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อย่าโวยวายสิ ใจเย็นๆก่อนก็แค่แกไม่ได้สาวเหนือเท่านั้นเองแหละ
สวยแน่ สวยแน่ๆ ตายแน่ๆปู่ว่าอะไรนะ
งั้นคืนนี้ก็ไม่ต้องสาวเหนือ
จะจะจะไม่ผมสาวแน่เหรอ ถ้าคืนนี้ไม่ได้ผมทรมานทั้งคืนเลยนะปู่เออ
โอ้ไม่นะเบนแขนหักอย่างนี้ก็สาวแหนไม่ได้เลยสิ
ก็ดูสิ่งที่มันทำสิมันเอาพลังเอเลี่ยนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกมาไว้บนข้อมือกับเด็กที่ชอบสาวแหนนะ
เยี่ยมไปเลยปู่นางโง่เออ ปู่ก็ชอบสาวแหน่เหมือนกันละน่ะ
มึงหุบปากไปเลยไอ้เบนหน้าที่ของแกคือการช่วยโลกไม่ใช่การสาวแหนเข้าใจไหมการช่วยโลก
ตอนนี้แขนผมผมแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนไม่ได้และสาวแหน่ไม่ได้ด้วย มันใช่ไหมเกวน
ใช่ถูกต้องแล้วเบน
อ่างั้นเอาอย่างนี้กูจะพามึงไปหาหมอเพื่อรักษาแขนเพื่อให้มึงได้สาวแหนแล้วก็ช่วยโลกใบนี้ไว้
ยอดเยี่ยมเลยครับปู่ผมอยากสาวแหน่ตอนนี้เลย อยากมาบ้างเลยนะครับปู่พาผมไปรักษาแขนทีเจ็บปวดทรมาน
หลังจากที่เบนรักษาแขนเสร็จเขาก็ได้สาวแหนแล้วก็ช่วยโลกใบนี้ไว้